เพลงซาโลมอนบทที่ 4 เจ้าบ่าว ที่รักของฉันเอ๋ยดูเถิดเธอช่างสวยงามดูสิเธอสวยงามเหลือเกินดวงตาของเธอที่อยู่หลังผ้าคลุมหน้าดังนกพิราบ ผมของเธอดุจฝูงแพะที่เคลื่อนลงมาจากภูเขากิเลอาด ซี่ฟันของเธอดังฝูงแกะที่เพิ่งจะตัดขน เพิ่งขึ้นมาจากการชำระล้างมีลูกแฝดติดมาทุกตัวและไม่มีตัวใดแท้งลูก ริมฝีปากของเธอแดงดุจด้ายสีครั่งและปากของเธอก็งดงาม ขมับของเธอที่อยู่ใต้ผ้าคลุมหน้าเหมือนผลทับทิมผ่าซีก ลำคอของเธอดุจป้อมของดาวิดที่ได้ก่อสร้างไว้เพื่อเก็บเครื่องอาวุธ มีเกราะเป็นพันแขวนอยู่รอบ คือโล่ทั้งหลายของเหล่านักรบ ถันทั้งสองของเธอดังลูกละมั่งสองตัวซึ่งเป็นละมั่งฝาแฝดที่กำลังเล็มหญ้าในท่ามกลางหมู่ต้นลิลลี่ จนฟ้าสางและไม่มีเงามืดแล้วฉันจะไปยังภูเขามดยอบและยังเนินเขากำยาน โอที่รักของฉันเอ๋ยเธอช่างงามหมดจดปราศจากตำหนิใดๆทั้งสิ้น จงจากเลบานอนไปกับฉันเถิดเจ้าสาวของฉันเอ๋ยจงจากเลบานอนไปกับฉันนะ ให้ลงไปจากยอดเขาอามานาจากยอดเขาเสนีและยอดเขาเฮอร์โมน ไปจากถ้ำราชสีห์จากเขาเสือดาว น้องจ๋าน้องได้มัดหัวใจของพี่ไว้แล้วล่ะ เจ้าสาวของฉันเอ๋ยเธอได้มัดหัวใจของฉันไว้ด้วยการชายตาเพียงแวบเดียวด้วยสร้อยคอเส้นเดียวของเธอ น้องของฉันจ๊ะเจ้าสาวของฉันจ๋าความรักของเธอแสนหวานเหลือเกิน ความรักของเธอนั้นวิเศษกว่าเหล้าองุ่น และกลิ่นน้ำมันของเธอก็หอมกว่าเครื่องหอมทั้งหลาย โอเจ้าสาวของฉันจ๋าน้ำผึ้งกำลังหยดจากริมฝีปากของเธอ น้ำผึ้งและน้ำนมอยู่ใต้ลิ้นของเธอ กลิ่นเสื้อผ้าของเธอหอมดุจกลิ่นหอมของเลบานอน เจ้าสาวของฉันน้องของฉันเป็นสวนส่วนตัวเป็นบ่อน้ำหวงห้ามเป็นน้ำพุที่ถูกประทับตราไว้ กิ่งอ่อนของเธอคือสวนต้นทับทิมพร้อมผลที่ได้รับการคัดสรร อีกทั้งต้นเทียนขาวและต้นนาราดา ต้นนาราดาและหญ้าฝรั่นต้นตะไคร้และอบเชย อีกทั้งเหล่าไม้สำหรับทำกำยานคือต้นมดยอบและต้นกฤษณาอีกทั้งเครื่องหอมชั้นเยี่ยมทั้งสิ้น ตัวเธอประดุจดังน้ำพุในอุทยานประดุจบ่อน้ำไหล และประดุจลำธารไหลจากเลบานอน เจ้าสาว โอลมเหนือเอ๋ยจงตื่นขึ้นเถิด โอลมใต้เอ๋ยจงพัดมาเถิดจงพัดโชยสวนของดิฉันเพื่อเครื่องหอมในสวนนั้นจะหอมฟุ้งออกไป ขอให้ที่รักของดิฉันเข้ามาในสวนของเขาและรับประทานผลไม้ที่คัดสรรไว้เถิด เพลงโซโลมอนบทที่5เจ้าบ่าว น้องของฉันจ๊ะเจ้าสาวของฉันจ๋าฉันเข้ามาในสวนของฉันแล้วนะฉันมาเก็บเอามดยอบของฉันพร้อมกับเครื่องหอมของฉันแล้ว ฉันรับประทานรวงผึ้งกับน้ำผึ้งของฉันแล้ว ฉันดื่มเหล้าองุ่นกับน้ำนมของฉันแล้ว เพื่อนๆโอ้เพื่อนๆเอ๋ยจงรับประทานและจงดื่มเถิดจงดื่มให้หนำใจเถิดคู่รักเอ๋ย เจ้าสาว ดิฉันหลับแล้วแต่ใจของดิฉันยังตื่นอยู่ เสียงเคาะของที่รักของดิฉันเขาพูดว่า น้องสาวจ๋าที่รักของฉันจ๋าเปิดประตูให้ฉันหน่อยสิจ๊ะ แม่นกพิราบของฉันจ๊ะแม่คนงามหมดจดของฉันจ๋า เพราะศีรษะของฉันก็เปียกโชกด้วยน้ำค้างชื้น และปลอยผมของฉันก็ชุ่มด้วยละอองน้ำแห่งราตรีกาล ดิฉันเปลื้องเสื้อของดิฉันออกเสียแล้วดิฉันจะสวมกลับเข้าไปอีกได้อย่างไร ดิฉันล้างเท้าของดิฉันแล้วจะให้เท้าของดิฉันเปื้อนอีกหรือ ที่รักของดิฉันสอดมือของเขาเข้ามาทางช่องประตู และใจของดิฉันปั่นป่วนเพราะเขา ดิฉันลุกขึ้นไปเปิดประตูให้ที่รักของดิฉัน และมือของดิฉันมีหยดมดยอบ และนิ้วของดิฉันทำให้มดยอบชุ่มที่จับสลักกลอน ดิฉันเปิดประตูให้ที่รักของดิฉัน แต่ที่รักของดิฉันกลับไปเสียแล้ว เมื่อเขากลับไป ดิฉันก็ตกตะลึง ดิฉันแสวงหาเขาแต่ดิฉันหาเขาไม่พบ ดิฉันร้องเรียกเขาแต่เขาไม่ขานตอบ พวกยามที่ลาดตระเวนในเมืองพบดิฉัน พวกเขาตีดิฉันทำให้ดิฉันบาดเจ็บ พวกยามรักษากำแพงเมืองฉกชิงเอาผ้าคลุมตัวจากดิฉันไป โอบุตรีแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ยดิฉันขอให้พวกเธอสาบานว่า ถ้าเธอคนใดได้พบที่รักของดิฉันเธอจะรับปากบอกเขาว่าดิฉันป่วยด้วยความรัก เพื่อนๆโอที่รักของเธอนั้นวิเศษกว่าที่รักของคนอื่นๆหรือ แม่สาวงามล้ำเลิศในท่ามกลางสาวอื่นๆ ที่รักของเธอนั้นล้ำเลิศกว่าที่รักของคนอื่นหรือเธอจึงได้มาให้พวกฉันสาบานเช่นนั้น เจ้าสาว ที่รักของดิฉันผิวเปล่งปลั่งและมีเลือดฝาดดี เขาโดดเด่นท่ามกลางคนนับหมื่น ศีรษะของเขาดังทองนพคุณ ปอยผมของเขาหยิกและดำเหมือนขนกา ตาของเขาเปรียบเหมือนนกพิราบที่ริมลำธารน้ำ อาบน้ำนมเกาะอยู่ที่ขอบสระมีน้ำเต็ม แก้มของเขาหอมเหมือนลานเครื่องหอม หอมเหมือนกองพืชหอม ริมฝีปากของเขาเหมือนดอกลิลลี่ที่มีมดยอบไหลย้อย แขนของเขาดุจไม้เท้าทองคำประดับด้วยเบริน กายของเขาดุจเสางาช้างประดับด้วยไพลิน ขาของเขาดุจเสาหินอ่อนตั้งบนฐานทองนพคุณ รูปร่างของเขาเป็นสง่าดังเลบานอน อย่างสนสีดาที่ถูกคัดสรร ปากของเขาหวานฉ่ำที่สุด ทั้งตัวของเขาช่างน่าปรารถนา นี่คือที่รักของดิฉันและเพื่อนยากของดิฉัน โอ้เหล่าบุตรีแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ย เพลงซาโลมอนบทที่ 6 เพื่อนๆ อ้อแม่สาวงามล้ำเลิศกว่าสาวอื่นใด ที่รักของเธอไปไหนเสีย ที่รักของเธอกลับไปทางไหนเสียแล้วเล่า พวกเราจะไปช่วยเธอเสาะหาเขา เจ้าสาว ที่รักของดิฉันลงไปยังสวนของเขา เพื่อจะไปที่ลานเครื่องหอม เพื่อจะไปเลี้ยงฝูงสัตว์ในสวน และเพื่อจะเก็บดอกลิลลี่ ตัวดิฉันเป็นกรรมสิทธิ์ของที่รักของดิฉัน และที่รักของดิฉันก็เป็นของดิฉัน เขาเลี้ยงฝูงสัตว์อยู่ท่ามกลางหมู่ต้นลิลลี่ เจ้าบ่าว ที่รักของฉันเอ๋ย เธอช่างสวยงามประหนึ่งกรุงทีรซา และงามวิไลดังกรุงเยรูซาเล็ม เธอน่าเกรงขามดังกองทัพมีธงประจำ ขอละสายตาของเธอไปจากฉันเถอะ เพราะว่ามันทำให้ฉันตื่นเต้น ผมของเธอดุจฝูงแพะที่เคลื่อนลงมาตามเนินลาดภูเขากิเลอาด ฟันของเธอดังฝูงแกะตัวเมีย เพิ่งขึ้นมาจากการชำระล้าง มีลูกแฝดติดมาทุกตัวไม่มีตัวใดแท้งลูกเลย ขมับของเธอที่อยู่ใต้ผ้าคลุมหน้า เหมือนผลทับทิมผ่าซีก มีมเหสี60องค์ และนางสนม80คน และหญิงสาวอีกมากมายเหลือคณานับ แม่นกพิราบของฉัน แม่คนงามหมดจดของฉัน เป็นหนึ่งเดียว เธอเป็นลูกรักของมารดา เป็นคนโปรดของผู้ให้กำเนิด หญิงสาวทั้งหลายเห็นเธอ และเรียกเธอว่าผาสุก ทั้งเหล่ามเหสีและเหล่านางสนม ก็เยินยอเธอว่า แม่สาวคนนี้เป็นผู้ใดหนอ มองลงมาเหมือนรุ่งอรุณแจ่มจรัสดังจันเพ็ญกระจ่างจ้าปานตะวันหน้าเกรงขามดังกองทัพมีธงประจำ เจ้าสาวดิฉันลงไปในสวนวอลนัทเพื่อจะดูหมู่ไม้เขียวตามหุบเขาเพื่อดูว่าเถาองุ่นแตกหน่อหรือยัง และเพื่อจะดูว่าต้นทับทิมมีดอกแล้วหรือยัง เมื่อดิฉันยังไม่ทันรู้ตัว ความปรารถนาของดิฉันทำให้ดิฉันเคลิ้มไปว่าได้อยู่ท่ามกลางรถรบของประชาชนของดิฉันที่เป็นของเจ้าชาย เพื่อนๆกลับมาเถอะกลับมาเถิดแม่ชาวชูเลมจ๋า กลับมาเถิดกลับมาเถิดจ๊ะเพื่อพวกดิฉันจะได้เชยชมเธอ เจ้าบ่าวทำไมเธอทั้งหลายจ้องมองแม่ชาวชูเลมดังดูการเต้นรำแห่งมาหนาอิม